ครับผม มื้อนี้วันที่ 26 พฤษภาคม มาอัปเดตลูกไก่ครับ ลูกไก่เหลืองหางขาว ในกรงนี่ 320 ครับ 320 ตัว กำลังกกไฟอยู่ครับ ฝึกกินน้ำ น้ำผสมวิตามินครับ แตกมาเมื่อคืน ลองกินน้ำครับ กำลังหัด เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยกินอาหาร ในกรง 320 เหลืองหางขาว ในตู้แตกบ่ทันเบิดครับ เปลือก ในตู้เหลือประมาณ 20 กว่าครับ มีบ่ทันแข็ง แต่ที่หลังนี่ก็บ่ทันเจาะเลย สงสัยจะเสียครับ ครับผม 320 ตัว เหลืองหางขาว ครับผม